สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การ บูชาการใช้พระเครื่องอย่างไรให้ได้ผลนะครับ ที่นำมาเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นนี่ ลูกอมหลวงปู่เล่งวัดดงแขวนนะครับ เป็นลูกอมชานหมากนะครับ ก็การใช้พระเครื่องอย่างไรให้ได้ผลนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีการทำจิตใจของเราให้ดีก่อนนะครับ จิตใจของเราให้ดีก็คือ ถ้าเราจะคิดจะใช้ในทางคงกระพันชาตรีนะครับ เราต้องทำจิตใจของเราให้มั่นคงนะครับ ให้เชื่อในพระเครื่องครูบาอาจารย์ครับผม ง่ายๆเลยครับ แต่ถ้าเกิดเราจิตใจเราจะเป็นจะด้านโภคทรัพย์นะครับ อย่างเรียกทรัพย์อะไรอย่างนี้ก็ให้เรานึกถึงส่วนบุญกุศลที่เราได้เคยได้ร่วมกระทำกันนะครับ ก็ บุญที่เราเคยแจกทานนะครับเป็นการเลี้ยงอาหารอะไรพวกนี้ครับนึกถึงบุญที่เราได้เคยให้เขานะครับ ให้จิตใจมันทำให้จิตใจเราดีก่อนครับ แล้วเราก็มาใช้คาถาปลุกนะครับ อย่างนะโมสามจบนะครับ เนี่ยของหลวงปู่เล่งก็จะเป็นนะโมสามจบแล้วคิดถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์นะครับ แล้วคิดถึงหลวงปู่เคลือบหลวงปู่เล่งที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับ ก็จะมีเท่านี้ครับ ตามตำราของหลวงปู่เล่งนะครับ ส่วนถ้าเป็นของครูบาอาจารย์ท่านอื่นก็ ให้ท่านใช้ตามแต่ใบคาถาที่ครูบาอาจารย์ท่านให้มานะครับ เนี่ยอย่าง พระใหม่ๆนะเดี๋ยวนี้ก็เขาก็จะมีแบบคาถาให้บูชาอะไรพวกนี้นะครับก็มีใบคาถาให้บูชา มา แล้วก็ ใช้ตามใบคาถานะครับ ถ้าเราไม่มีใบคาถานะครับ เราก็เนี่ยครับใช้ตามแบบหลวงปู่เล่งก็ได้ครับ นะโมสามจบแล้วนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็นึกถึงสิ่งที่เราจะปรารถนาไปนะครับ ให้เกิดแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะครับ การ ปลุกพระเครื่องนี่สำคัญตรงที่ครับ ถ้าเราไม่ปลุกนะครับ เราไม่ปลุกก็เหมือนกับ เราใช้พระเครื่องได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับ มันไม่เต็มประสิทธิภาพจริงๆครับ ท่านก็ลองเทียบดูก็ได้นะครับ ถ้าวันไหนท่านไม่ปลุกพระเครื่องท่านลองปลุกพระเครื่องดูครับ ว่าวันไหนปลุกแล้วท่านคอยสังเกตนะครับ ว่าใช้ดีกว่าตอนที่ท่านไม่ปลุกไหม แล้วก็ข้อห้ามในการใช้พระเครื่องหรือ ในการใช้เครื่องรางทั่วๆไปนะครับ ก็ห้ามประมาทคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์นะครับ อันนี้ต้องฝากเตือนไว้เลยนะครับ ถ้าคุณยังเป็นคนด่าพ่อล่อแม่อยู่แล้วไป แขวนพระเครื่องนะครับ มันก็พระเครื่องก็ไม่ได้ช่วยให้มีผลอะไรหรอกครับ ก็เป็นเพียงเศษดินเศษปูนที่คุณแขวนเอาไว้เท่านั้นครับ ถ้าคุณจะแขวนพระเครื่องคุณต้องทำด้วยใจที่ศรัทธานะครับทำด้วยใจที่กตัญญูครับ ทำด้วยใจที่ดีครับยัง จะใช้อย่างไรก็ได้ผลแน่นอนครับ จะมากจะน้อยก็ตามที่ศรัทธาของคนนะครับ ก็ผมก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิด ผมฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับถ้าใครอยากชมคลิปใหม่ๆนะครับแล้วคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ เป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ ที่ เพื่อนๆของท่านให้ได้รับรู้กันนะครับผมก็ ฝากติดตามช่องผมหน่อยนะครับผมว่าผมจะทำช่องนี้ให้จริงจังแล้วครับผมจะ นำเก็บการใช้พระเครื่องหรือแนะนำพระเครื่องต่างๆมา บอกแก่ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับขอบพระคุณครับ